ยังมีหนี้นางเอกดังยังไม่พร้อมแต่งแฟนพระเอกแม้จะคบหาดูใจกันมานานและเป็นคู่ที่หลายคนต่างลุ้นให้มีข่าวดีแต่กรีน อัษฎาพรก็ยังขอเซโนบอกยังไม่พร้อมแต่งแฟนหนุ่มอย่างธันวา สุริยจักรล่าสุดกรีน อัษฎาพรออกมาตอบถึงเรื่องนี้ว่าณตอนนี้กรีนยังรู้สึกสนุกกับงานกรีนมีอะไรหลายอย่างเข้ามาหลายโปรเจกต์เข้ามากรีนรู้สึกอยากทำออกมาให้มีคุณภาพที่สุดเหมือนพอมีเรื่องเราจะทำให้คิดนู่นนี่แล้วทำให้เราไม่โฟกัสเท่าไหร่อยากจะทำตรงนี้ให้เต็มที่กับมันมากๆตัวธันวาเองเขาก็ยังอยู่อีกช่องของเขาซึ่งเขาก็มีงานเข้ามาเยอะไม่อยากให้เราต้องมาตกลงอะไรกันเราต้องมาทำเรื่องตรงนี้แล้วเราทำให้เราหายไปจากเรื่องงานอยากให้โฟกัสเรื่องงานเยอะๆเรื่องแต่งงานยังไม่ได้คิดเลยค่ะกรีนก็ยังไม่รู้ว่าวันหนึ่งอนาคตกรีนอาจจะงานน้อยลงกรีนรับงานละครน้อยลงหรือผันตัวไปทำธุรกิจก็อาจจะมองเรื่องครอบครัวมากขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้กรีนยังไม่รู้แต่ณวันนี้กรีนมีครอบครัวมีคุณแม่มีน้องมีภาระที่เรายังต้องรับผิดชอบอยู่มีหลายอย่างที่เราต้องแบกอยู่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะลงหลักปักฐานกับใครสักคนเราไม่อยากเอาภาระหนี้สินของเราไปโยนให้เขาด้วยเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันเคลียร์ให้จบแล้วมันจะมีแต่ความสุขไม่ต้องมีความทุกข์ตอนหลังจากเราเข้าเรือนหอแล้วกรีนไม่อยากให้เป็นแบบนั้นด้วย